เดี๋ยวนี้ซินแสจะมี guideline ซื้อของขวัญให้กับคนที่เกิดตามเดือนดังนี้เลยสำหรับคนที่เกิดเดือนกรกฎาจะเป็นคนที่ใส่ใจกับของแบบ detail เล็กๆน้อยๆใส่ใจพวกของ handmade จะ happy กว่าเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแบบของใหญ่เวอร์วังอลังการเขาว่าจะไม่ชอบของที่แบบว่าไม่ได้คิดมาเผื่อเขาอะซื้อมารวมๆแล้วแจกทุกคนเขารู้สึกว่าแบบไม่เห็นใส่ใจแล้วเลยสิงหาเขาจะเป็นคนที่ชอบของสนุกของที่มันม่วนจอยได้ปุ่มกดที่มันแบบว่าเป็นของเด็กสมาธิสั้นปะทำเป็นเล่นไปไอ้แค่อันนั้นอะ happy แล้วนะวันๆนั่งของที่เขาไม่ชอบอ่ะมันดูจริงจังอ่ะมันดูแบบว่ากระเช้าซุปไก่สกัดแบรนด์อ่ะแบบ สำหรับเขาไม่เคยแก่กันยายนเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบของแบรนด์เนมชอบของหรูของแพงของสวยของงามถ้าเกิดอยากซื้ออะไรให้เขาอ่ะตั้งใจดูนิดนึงส่วนเขาจะไม่ชอบของที่แบบลดราคาของเซลล์เขาจะรู้สึกว่าแบบจะมาแบบซื้อของเซลล์ไปให้ของขวัญวันเกิดฉันรู้สึกแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยตุลาคมอ่ะจะไม่ได้มีของตายตัวว่าอยากได้อะไรมักจะเป็นคนที่แอบกระซิบหรือหาทางให้คุณรู้ก่อนหน้านั้นโดยที่คุณไม่รู้ตัวกลับมาแบบลองทบทวนตัวเองนิดนึงบางทีเขาอาจจะบอกแล้วแต่เราไม่ใส่ใจเขาไม่ชอบของที่ซื้อไปเรื่อยอ่ะแบบไม่ใส่ใจอ่ะอย่างที่บอกเพราะว่าเขาอ่ะมีธงอยู่แล้วเขาอยากได้อันนี้ซื้ออะไรมาถ้าไม่ใช่อันเนี้ยยังไงก็ไม่ถูกใจพฤศจิกายนบอกเลยว่าเป็นอะไรก็ตามที่ต้องเป็นของกินคุณแค่ชวนเขาหรือพาเขาไปกินร้านอาหารที่โลค่าสำหรับมื้อแห่งความทรงจำเขาจะจดจำตลอดไปแน่นอน
อ้าวแล้วเขาไม่ชอบอะไรอะคะ
อะไรก็ตามที่ไม่อร่อยอ่ะเดือนธันวาคมท้ายปีของเราอ่ะมักจะเป็นคนที่ชอบของอะไรบางอย่างที่ต่อยอดกับชีวิตได้เป็นของที่ค่อนข้างมีประโยชน์ซื้อทองแบบเล็กๆอ่ะก้อนนึงให้เขาอ่ะเขาจะ happy เว้ยเพราะเขารู้สึกว่านี่แหละคือของที่อนาคตจะต้องมีประโยชน์เขาว่าจะไม่ค่อยชอบของที่มันมีประโยชน์แค่วันนี้วันเดียวอ่ะส่วนเดือนที่เหลือเดี๋ยวซินแสจะพิมพ์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับใครที่เกิดเดือนไหนอยากได้ของขวัญอะไรลองแท็กคนนั้นแล้วบอกเขาดูเผื่อเราจะได้ของขวัญแบบที่เราอยากได้เอาทองมา <laughs> เอาทองมา